วันนี้นะครับ สิ่งที่เรานะครับ จะบอกคุณนะครับ และสอนนะครับ เอาปากกาดินสอขึ้นมาและจด ผมจะอ่านอย่างช้าๆนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากมาย้อนชมคลิปย้อนหลังนะครับ คุณก็สามารถที่จะกลับไปอ่านได้นะครับ ผมจะอ่านแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพูดถึงพฤติกรรมของกราฟสองแบบนะครับ ก็คือการขู่ buy และการขู่ sell นะครับ พฤติกรรมกราฟสองแบบนี้นะครับ คือการขู่ buy นะครับ และการขู่ sell รู้อยู่แล้วถ้าขู่ buy แปลว่าอะไร ขู่ buy แปลว่าไม่อยากให้คน buy ขู่ sell แปลว่าไม่อยากให้คน sell ถูกต้องไหมครับนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะสอนเรื่องการขู่ buy ขู่ sell นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเราเจอกันมาแล้ว เมื่อวานนี้กราฟขู่ buy ทำตัวเป็นทิ้งตัวมาตั้งแต่วันพฤหัส ข่าวดอกวงดอกเบี้ยออกมา แล้วก็บินขึ้นมา แล้วก็ทุบตัวลงมาอีกนะครับ กดดันฝั่ง buy นะครับ ให้ cut ทิ้งให้หมด ให้คน follow buy ตายให้หมดอะไรให้หมดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยคุณไม่เข้าใจหรอกนะครับ คุณเข้าใจแล้วว่ามันคือการสร้าง price action ให้คนสะสม buy สะสม sell นะครับ สร้างต้านสร้างรับ สร้างต้านที่ต่ำลง สร้างรับที่สูงขึ้นให้คน buy แย่ลง sell แย่ลง แต่วันนี้คุณจะเข้าใจแล้วครับ ว่ามันคือการขู่ buy กับขู่ sell มันทำให้คุณไม่สามารถเก็บออเดอร์ที่สมควรจะเก็บและถูกทางไว้ได้ เพราะพฤติกรรมกราฟเนี่ยมันออกมาเพื่อทำอะไรบางอย่างกับคุณ เพื่อที่จะทำให้จิตวิทยาของคุณมันพัง แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะสู้กับมันได้ เพราะว่าคนทั้งโลกสมมุติ คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกจะมีพฤติกรรมแบบเดียวกัน ถ้าเกิดเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ให้ได้ว่ามันเป็นการขู่ buy หรือขู่ sell นะครับ ในขณะที่กราฟเนี่ยวิ่งแบบคับขัน break out break out นะครับ แล้วเราจะแก้ออเดอร์แก้ไม้ได้ไหม ความกลัวจะเกิดขึ้น ชื่อมันบอกอยู่แล้วนะครับว่าการขู่ buy กับการขู่ sell ขู่เพื่อให้คุณกลัว เพื่อให้คุณไม่ buy ให้คุณไม่ sell แต่ถ้าคุณ buy แล้วคุณ sell ไปแล้ว ก็ขู่เพื่อให้คุณ cut ให้คุณปิด ให้คุณขาดทุน เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่ามันคือการขู่ ก็แปลว่ามันไม่เอาจริง โอเคนะ ขู่ buy คือการกดตัวลงอย่างหนักของราคาสินทรัพย์นั้นๆ เพื่อทำให้คนที่ถือ position ฝั่ง buy ไม่ว่าจะราคาที่ได้มาดีที่สุดแค่ไหนก็ตาม ทำการปิด position หนี เพราะคิดว่าราคาจะทำการทิ้งลงต่อได้อีก จุดสังเกตคือ เลยรับ ผ่านไส้ ทำ Low แต่ยังมาไม่ถึงอีกรับ ซึ่งจะต้องทำการเช็คมาก่อนว่า นี่คือการขู่ที่แท้จริงหรือไม่ สามารถดูได้จาก มีการสะสม volume ฝั่ง sell หนาแน่นแล้วหรือยัง และการสะสม volume ฝั่ง sell นั้น มีจำนวนมากขนาดไหน เพียงพอกับที่ตลาดจะลากกลับไปเก็บหรือยัง โดยเราจะทำการตีเส้น Remind Line ไว้ช่วยจำในโซนนิ่งราคานั้น เพราะเส้นเหล่านี้อาจกลายเป็นเส้นราคาดุลยภาพในอนาคตต่อไปได้ การกดดันด้วยพฤติกรรมตลาดแบบนี้ นอกจากจะทำให้คนกลัวจนปิด position หนีไปก่อนการกลับตัวแล้ว ยังทำให้ผู้เล่นไม่สามารถหาออเดอร์จากเส้นราคาที่ทำการตั้งรอซื้อไว้ได้อีกด้วยนะครับ นี่คือการขู่ buy นะครับ ผมจะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขออธิบายนิดหนึ่งนะครับ ว่าเส้นราคาดุลยภาพคืออะไร ก็คือเส้นที่คนตัดสินใจจะไม่ซื้อไม่ขาย ตรงเส้นนั้นเป็นเส้นที่คนจะปิด position เป็นจุดที่คนจะยอมแพ้ และเป็นจุดที่คนจะปิดออเดอร์ ไม่ว่ากำไรหรือขาดทุน ตรงนั้นเราเรียกว่าเส้นราคาดุลยภาพ วิธีการหาอยู่ในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับ ผมจะอ่านการขู่ buy อีกหนึ่งครั้งให้คุณฟัง อย่างช้าๆ และจดมัน ขู่ buy คือการกดตัวลงอย่างหนักของราคาสินทรัพย์นั้นๆ เพื่อทำให้คนที่ถือ position ฝั่ง buy ไม่ว่าจะราคาที่ได้มาดีที่สุดแค่ไหนก็ตาม ทำการปิด position หนี เพราะคิดว่าราคาจะทำการทิ้งลงต่อได้อีก จุดสังเกตคือเลยรับผ่านไส้ทำ Low แต่ยังมาไม่ถึงอีกรับ ซึ่งจะต้องทำการเช็คมาก่อนว่า นี่คือการขู่ที่แท้จริงหรือไม่ สามารถดูได้จากมีการสะสม volume ฝั่ง sell หนาแน่นหรือยัง และการสะสม volume ฝั่ง sell นั้น มีจำนวนมากขนาดไหน เพียงพอกับที่ตลาดจะลากกลับไปเก็บหรือยัง โดยเราจะทำการตีเส้น remind line ไว้ช่วยจำในโซนนิ่งราคานั้น ก็คือโซนนิ่งที่มีการสะสม volume ฝั่ง sell นั่นแหละนะครับ เพราะเส้นเหล่านี้อาจจะกลายเป็นเส้นราคาดุลยภาพ ก็คือเส้นที่คนกำไรแค่นี้พอแล้ว ขาดทุนแค่นี้พอแล้ว ปิดหนีไปหมดนะครับ เส้นราคาดุลยภาพในอนาคตต่อไปได้ ต่อนะครับ การกดดันด้วยพฤติกรรมตลาดแบบนี้ นอกจากจะทำให้คนกลัวจนปิด position หนีไปก่อนการกลับตัว ก็คือปิดหนีไปหมดแล้ว ก่อนที่มันจะกลับตัวนะครับ นอกจากจะทำให้คนกลัวจนปิด position หนีไปก่อนการกลับตัวแล้วนะฮะยังทำให้ผู้เล่นไม่สามารถนะฮะยังทำให้ผู้เล่นไม่สามารถหาออเดอร์จากเส้นราคาที่ทำการตั้งรอซื้อไว้ได้อีกด้วย ก็แปลว่า นอกจากจะมีไม้ buy และปิดหนีไปจากพฤติกรรมกราฟที่ทิ้งตัวลงอย่างหนักแบบนี้นะครับ ยังไม่ลงมาเจอ buy limit ที่แนวรับด้วย เพราะออเดอร์ไม่สามารถออกที่แนวรับแนวต้านได้นะครับ ถ้าคุณเอาสิ่งที่ผมพูดเรื่องนี้นะครับ กลับไปขยายความนะครับ ทั้งคำว่าสะสม volume ฝั่ง sell หนาแน่นแล้วหรือยัง และการสะสม volume ฝั่ง sell นั้นมีจำนวนมากขนาดไหนนะครับ คุณจะตีความได้ว่ามีการสะสม volume ฝั่ง sell ที่แนวต้าน หรือมีการ follow sell นะครับคำถามคือหนาแน่นแล้วหรือยังนะครับ และการสะสม volume ฝั่ง sell นั้นมีจำนวนมากขนาดไหนคำว่ามากขนาดไหนนี่ก็คือเป็นรับเป็นต้านที่ใหญ่ขนาดไหน และจุดนั้นเนี่ยจะมีคน sell มากแค่ไหนนะครับ ถ้ามันไปโดนนะครับนะผมขยายความให้สั้นๆนะครับคำว่ามีจำนวนมากขนาดไหนเนี่ยคือวัดจากแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับ ที่เป็นแนวรับแนวต้านใหญ่นะครับนะฮะเมื่อมันมากเพียงพอแล้วเนี่ยคุณก็ต้องตัดสินใจว่ามันมากเพียงพอที่จะตลาดเนี่ยจะลากกลับไปเก็บหรือยังนะครับ โดยเราจะทำการตีเส้น remind line ไว้ช่วยจำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ชำนาญเราก็จะตีเส้นนี้นะครับสำหรับคนที่ชำนาญแล้วเราก็จะไม่ตีเส้นนี้ เราใช้ตาเปล่าดูได้เลยนะครับ แต่ที่เราตีเนี่ยเพราะว่าเส้นเหล่านี้อาจจะเป็นเส้นราคาดุลยภาพนะครับ เส้นราคาดุลยภาพในอนาคตต่อไปได้คำนี้เนี่ยหมายความว่าเส้นนี้เป็นเส้นราคาดุลยภาพที่คนจะปิดออเดอร์และจะ ปิดทั้งกำไรและปิดทั้งขาดทุนพร้อมกันตรงนั้น และเส้นนี้จะเป็นแม่เหล็กที่ดึงกราฟกลับมาหาเสมอ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้ว่าเมื่อราคาอยู่เหนือเส้นดุลยภาพคุณ sell เมื่อราคาอยู่ต่ำกว่าเส้นดุลยภาพคุณสามารถ buy ได้ในเทคนิค scalping ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกัน ห้า วันเต็มเลยนะครับ กับเหมือน Five Night Private Scalping เลยนะครับ คือเรียนเรื่องการ scalping ล้วนๆนะครับ แต่ตอนนี้เราเอาพื้นฐานให้แน่นก่อนนะครับ แล้วคำสุดท้ายครับก็คือ พฤติกรรมนี้ นอกจากจะทำให้คนกลัวจนปิด position หนีก็คือ cut ทิ้ง cut กำไรขาดทุนก็ไม่รู้นะครับ แต่มันจะเกิดขึ้นก่อนที่กราฟเนี่ยมันจะกลับตัวนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันยังทำให้ผู้เล่นเนี่ยไม่สามารถหาออเดอร์ได้ด้วย ที่ buy limit ไว้ เพราะมันลงไปไม่ถึงไง ก็เลยไม่ได้ออเดอร์นะครับ นี่คือพฤติกรรมของการขู่ buy นะครับ การขู่ sell มันตรงข้ามกับการขู่ buy แน่นอนครับ แต่เราจะต้องจำแยกกัน ไม่ใช่จำว่าตรงข้ามกัน ต้องจำแยกชุดความคิดทั้งสองชุดนี้ พฤติกรรมทั้งสองพฤติกรรมนี้แยกออกจากกัน ไม่ใช่แค่มองว่ามันอยู่ตรงข้ามกัน แล้วเปลี่ยนแค่คำว่า buy เป็น sell เปลี่ยนแค่คำว่าต้านเป็นรับ รับเป็นต้านนะครับ พร้อมนะครับ คุณต้องจำแยกกันนะครับ ขู่ buy คุณเห็นชัดๆแล้ว สองวันติดต่อเนื่อง วันแรก ข่าวเฟดก่อนออกทิ้งซะยับบินขึ้นไป ที พี หมด หลังจากจบข่าวกดตัวลงต่อมาอีกยับยับ เราก็ buy กลับขึ้นมา ในขณะที่คนอื่น cut แต่เราไม่ต้อง cut เพราะอะไร เรา เอส แอล หน้าไม้ไว้ มันลงมาโดน แล้วลงไปทำ new low แต่ไม่ถึงอีกรับ เราก็ buy เราเลยได้ไม้ buy ไม้นี้มาตรงไส้นี้เลยนะครับ แล้วมันก็ขึ้นไปของมันนะครับ แล้วเราก็ปิดได้เป็นพันๆจุดนะครับ ได้เป็นพันๆจุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจำแยกกันนะครับ อย่าจำว่ามันตรงข้ามกัน ผมจะเริ่มแล้วนะครับ ขู่ sell คือ การยกตัวขึ้นอย่างหนัก ของราคาสินทรัพย์นั้นๆ เพื่อทำให้คนที่ถือ position ฝั่ง sell ไม่ว่าจะราคาที่ได้มาดีที่สุดแค่ไหนก็ตาม ทำการปิด position หนี เพราะคิดว่าราคาจะทำการยกตัวขึ้นต่อไปได้อีก จุดสังเกตคือ เลยต้าน ชนต้านแล้วนะ ผ่านไส้ ทำไฮ แต่ยังไม่ถึงอีกต้าน ซึ่งจะต้องทำการเช็คมาก่อนว่า นี่คือการขู่ที่แท้จริงหรือไม่ สามารถดูได้จาก มีการสะสม volume ฝั่ง buy หนาแน่นแล้วหรือยัง และการสะสม volume ฝั่ง buy นั้น มีจำนวนมากขนาดไหน เพียงพอกับที่ตลาดจะทุบ กลับไปเก็บหรือยัง โดยเราจะทำการตีเส้น remind line ไว้ ช่วยจำในโซนนิ่งราคานั้น เพราะเส้นเหล่านี้อาจกลายเป็นเส้นราคาดุลยภาพในอนาคตต่อไปได้ การกดดันด้วยพฤติกรรมตลาดแบบนี้ นอกจากจะทำให้คนกลัวจนปิด position หนีไปก่อนการกลับตัวแล้ว ยังทำให้ผู้เล่นไม่สามารถหาออเดอร์จากเส้นราคาที่ทำการตั้งรอขายไว้ได้อีกด้วย เข้าใจไหมครับ ผมจะอ่านอธิบายนะครับ ไปด้วยนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ คุณต้องเอาไปรวมกับสะสม buy สะสม sell ล่อ buy ล่อ sell เมื่อวานนะ ขู่ sell คือการยกตัวขึ้นอย่างหนักเลย แม่งยกชนต้านเอาชนต้านเอานะครับทำเหมือนจะไม่ลงเลย ขึ้นเหมือนจะไม่ลงเลยนะครับ เพื่อทำให้คนที่ถือ sell ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะไป sell ตรงไหนเนี่ย ราคาดีที่สุดแค่ไหนก็ตามเนี่ย กลัว แล้วก็ทำการปิดไม้ sell หนีไปเลยนะครับ เพราะคิดว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นต่ออีก จุดสังเกตเนี่ยคือ เลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ยังไม่ถึงอีกต้าน ซึ่งเราต้องไปทำการเช็คมาก่อนว่าเนี่ยมันขู่จริงหรือไม่จริง หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเล่น buy วะ ไม่ใช่เล่น sell นะครับ สามารถดูได้จากมีการสะสม volume ฝั่ง buy หนาแน่นหรือยัง คำนี้ก็คือ มีการลงไปชนรับนะครับ ที่เป็นรับของ time frame ใหญ่ ย่ำราคาอยู่ที่แนวรับ สะสม buy อยู่ที่ time frame ใหญ่อย่างนั้นเนี่ย นะครับ และการสะสม volume ฝั่ง buy นั้นเนี่ย มีจำนวนมากขนาดไหน นะครับ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง price action ให้คนไป follow buy หรือเป็นการ ทิ้งตัวลงมา อยู่ที่แนวรับสำคัญให้คน buy ก็ตามแต่ทั้งสองอย่างนะครับ คำถามคือมีจำนวนมากขนาดไหน เพียงพอกับที่ตลาดจะ ทุบก็คืออะไรครับ ทิ้งตัว ครับ กลับไปเก็บหรือยังขณะที่มันบิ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 นอยู่เนี่ย มันทำการ ขู่ sell โดยการสะสม volume ฝั่ง buy ไปด้วย เพื่อที่รอ ที่มันมีปริมาณ volume ที่มากพอที่มันจะทุบกลับไปเก็บนะครับ ต้องเช็คว่ามันพอที่จะทุบกลับไปเก็บหรือยังนะครับ เพราะมันจะทำให้ buy ทั้งหมดในขาดทุนครับ โดยเราจะทำการตีเส้น remind line ไว้ในโซนนิ่งราคาเพื่อช่วยจำนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ยากอะไร เพราะเส้นเหล่านี้อาจกลายเป็นเส้นราคาดุลยภาพในอนาคตต่อไปได้ก็เหมือนเดิมครับ เส้นราคาดุลยภาพก็คือเส้นที่คนปิดทั้งกำไรปิดทั้งขาดทุน นะครับ ของฝั่ง sell นะครับ ลืมพูดไปเมื่อกี้ของฝั่ง buy นะครับ ปิดทั้งกำไรปิดทั้งขาดทุนของฝั่ง buy นะครับ ในการขู่ buy ส่วนการขู่ sell คือปิดทั้งกำไรปิดทั้งขาดทุนของฝั่ง sell นะครับ ซึ่งถ้ามันอยู่เหนือเส้นราคาดุลยภาพเราก็ sell อยู่ต่ำกว่าเส้นราคาดุลยภาพเราก็ buy เพราะว่าเส้นราคาดุลยภาพคือเส้นที่ราคาจะกลับไปหาเสมอ เรื่องเส้นราคาดุลยภาพเดี๋ยวเราจะมาคุยกันทีหลัง นะครับ การกดดันด้วยพฤติกรรมตลาดแบบนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้คนที่ sell อยู่เนี่ยปิด ออเดอร์หนีไปก่อนที่มันจะกลับตัวทิ้งตัวเนี่ยแล้วเนี่ย ยังทำให้คนที่ไล่ sell หา sell limit ตั้งรอ sell limit ที่ราคาดีที่สุดไว้เนี่ย ไม่สามารถหาออเดอร์จากเส้นราคาที่ทำทำการตั้งรอขายหรือ sell limit ไว้เนี่ยได้อีกด้วย ก็คือมันไม่ไปถึงจุดที่คนสามารถจะ sell ได้หรือ sell ไม่ไหวแล้วนะครับ sell เยอะเกินไปแล้วจนไม่กล้าที่จะ sell แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นการขู่ buy กับการขู่ sell คุณจะต้องเอาไป matching กับอะไรครับ matching กับการสะสม buy สะสม sell และล่อ buy ล่อ sell แล้วคุณจะเข้าใจว่ามันออกมา เป็น จุดห้ามเล่น กับจุดที่เล่นได้ และจุดที่ต้องเล่นเลย นะครับในพื้นฐานก่อน นะครับ เข้าใจไหมครับ ถ้าเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจครับ ที่เขาเข้าใจครับ สองเรื่องนี้สำคัญเหลือเกินนะครับ เพราะมันคือพฤติกรรมของตลาดนะครับ มันคือ price action อย่างหนึ่งนะครับ price action ก็คือพฤติกรรมของราคานะครับ ไม่ใช่ pattern นะครับ price action ของชาวบ้านเขาเนี่ยที่คุณไปซื้อมาอ่านเนี่ยมันคือ pattern ของกราฟ แล้วเขาก็บอกว่านั่นคือพฤติกรรมของกราฟที่จบไปแล้ว แต่ price action ของผมเนี่ยคือพฤติกรรมของกราฟที่มันกำลังทำอยู่ทำแล้วแล้วจะทำต่อ